สวัสดีครับวันนี้เช้าวันเสาร์นะวันนี้ฝนตก ปล่อยๆนะครับวันนี้เรามาดู ระบบโซล่าเซลล์ กับกระท่อมน้อยๆนะครับ ทีนี้เราใช้แผง 20 วัตต์ 18 โวลต์ 2 แผง แล้วก็ แผงเล็ก 6 โวลต์นี่มาชาร์จกับไอตัวโคมตัวนี้นะครับ เป็นสปอตไลท์ แล้วก็ ชุดนี้ก็เป็นไฟทางเดิน เราเข้าไปดูข้างในกัน นี่นะครับ ก็ลงมาจากแผงแล้วเข้าเบรกเกอร์ พอเข้าเบรกเกอร์เสร็จก็จะเป็นชุดชาร์จ ตัวนี้เป็น PWM ชาร์จอยู่ 0.1 แอมป์ วันนี้แดดน้อย ลงจากชุดชาร์จแล้วก็มาเข้าที่แบตเตอรี่แบตเตอรี่ตัวนี้ เป็นแบตเตอรี่แห้ง 12 โวลต์ 12 แอมป์ ก็ ง่ายๆครับต่อ ใช้งานง่ายๆ เข้าแบตแล้วก็ มีชุด output ทีนี้เราก็ต่อมาที่ ในห้องใช้งาน <coughs> ดึงออกกัน นี่ก็จะมี outlet เป็น outlet 12 โวลต์นะครับ เอาไว้เสียบใช้อุปกรณ์พวกนี้ ที่ใช้ในรถยนต์นะครับ เสียบใช้ได้เลย ชาร์จแบตมือถือ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อย่างอื่นที่ 12 โวลต์ เอามาเสียบใช้ได้ มีฝาปิดอยู่ นี่ครับ ส่วน ที่ชุด charger ตัวนี้ก็จะมีช่องชาร์จ USB อยู่ 2 ช่องเอาไว้ชาร์จมือถือนะครับ สำหรับ นี้ทำไว้เพื่อสำหรับ ให้ลูกค้าที่มาทำรถเขา มารอนะ มานั่งพักเอาไว้รอ ที่ทำรถ ก็ เราก็จะมีชุดเครื่องเสียงให้ 1 ชุด เป็นต่อจากบลูทูธ นะครับ ก็ลูกค้าที่มีมือถือก็ มาเปิดครับเปิดสวิตช์ก็ใช้ได้เลย เปิดสวิตช์แล้วก็ connect บลูทูธนะครับเนี่ย อันนี้ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ ส่วน ไอตัว outlet เนี่ยก็เดี๋ยว ก็เอาไว้เสียบพัดลม DC ได้ครับพอดีทำพัดลมไว้ตัวหนึ่ง ก็นี่เครื่องเสียง ของที่ใช้ก็จะเป็นไม้พาเลท ซื้อมาเก่าๆแล้วก็ มันมีระแนงที่รื้อออกมาจาก ข้างบนบ้านพอดีทำแล้วในระบบเนี่ย มัน ฝนมันตก แล้วพอดีมันสาด ก็เลยเปลี่ยนผนังใหม่ ก็เลยเอา พวกระแนงพวกนี้เอามาใช้ แล้วก็มีลำโพงให้ชุด ก็มี ข้างล่างหลอด sub bass นี่ก็เป็นเก้าอี้ที่นั่งรอนะครับ ตัวนี้นี่ ขยับออกได้นะครับยกออกมาได้ แล้วก็ มีหน้าต่าง เอาไว้ มองวิวข้างๆแล้วกัน ไว้นั่งเล่นบรรยากาศเย็นๆนะครับ ก็ลมก็โฟลว์ได้ดีอยู่แล้ว ก็เป็นประตูทางเข้า นี่ก็เป็นประตูนะเผื่อแบบ ตก อันนี้ก็มีหน้าต่างอีกบานหนึ่ง เอาไว้นั่งดู อยู่เล่นๆนะครับตรงนี้ก็นั่งได้เหมือนกัน เผื่อ นั่งดูไป ส่วนระบบไฟนะครับก็มีเป็นระบบไฟ ใช้เป็นหลอด LED หลอดเล็กๆครับ นี่พอดีว่ามันไม่ค่อยสวยผมก็เลยปูฝ้า ก็เลยจัดการไปซื้อฝ้ามาปูเลย ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับ สวิตช์เปิดไฟก็มีให้เหมือนเดิม ครับในชุด นี่สวิตช์เปิดไฟ ก็ไฟมันก็ติดไฟนี้ก็เป็น2 step นะครับ ก็ จะเป็นสีขาวกับสีส้ม ก็แล้วแต่บรรยากาศมันจะชอบ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งสวิตช์นี่ก็ ค่อยทำ ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่อะไร ก็คือหลักๆก็ประมาณนี้ครับ ที่ใช้สำหรับใครที่จะใช้ระบบโซล่าเซลล์ จริงๆถ้าเป็น คนโสดนะ แค่นี้พอละ เพราะว่าชีวิตประจำวันของคนส่วนใหญ่ที่จะใช้กันอ่ะ มือถือมีทุกอย่าง ก็จะมีครบเลย ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงเล่นเกม แชทไลน์คุยอะไรทุกอย่าง ก็คือมือถือนี้มันค่อนข้างครบครับแอปมือถือ แล้วก็เพื่อความบันเทิงก็มีเครื่องเสียงไว้ให้สำหรับมารอนะครับ ก็อันนี้ก็ฟังก์ชันมันก็ประมาณนี้ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือเดี๋ยวพอเวลามานั่งแล้วเนี่ยมันจะ อึดอัดนิดนึงก็ เราก็มีตรงนี้ เป็นช่องนะ ไว้ใช้ เปิดก่อน ดี พอดีไม่ค่อยได้เปิดเพราะ ก็จะไม่มีใครรู้เนี่ย อุปกรณ์ที่ใช้มันก็จะประมาณนี้ครับเศษเหล็ก เหล็กเส้นที่ใช้จากก่อสร้างนะพวกนี้ เหล็กฉากเหล็กไม้เหล็กกล่องที่เหลือนะมาตัดทำฉากทำอะไร ก็มันจะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับ ก็จะเปิดออกได้ ก็รับลม เปิดได้นะครับอยู่ข้างนอก มันก็จะประมาณนี้ เอาไว้วางอาหารเครื่องดื่ม เรานั่งเราก็จะประมาณนี้ ถ้าเรานั่งนะ ก็ไม้พาเลท จะมีฟังก์ชันอีกชั้นหนึ่งเราไม่บอก อันนี้เก็บไว้ก่อน พอดีมีรถจอดอยู่ก็เลย ไม่ได้ อันนี้ปิดก่อนนะ เนี่ยครับเป็นระบบ off grid ก็คือเป็นระบบอิสระก็จะไม่ใช้ไฟบ้านนะครับ จะใช้ ไฟจาก แผงโซล่าเซลล์แล้วก็แบตเตอรี่ อย่างเดียว ครับ นี่ก็เป็นระบบเล็กๆเลยเล็กเลยเล็กจิ๋วๆแต่ใช้ได้อยู่ได้แน่นอน สำหรับลูกค้าที่มานะครับถ้า จะสูบบุหรี่รบกวนออกไปสูบข้างนอกนะครับ ไม่ให้สูบข้างในนะครับ บอกไว้ก่อนเพราะว่าผมไม่สูบบุหรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประตูไว้ให้หน่อยหนึ่ง ให้เดินไปสูบบุหรี่ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ปิดสนิทจะเป็นบาน เกล็ดเอาไว้ คล้ายๆบานเกล็ดนะ เอาไว้ปรับว่าต้องการลมเยอะ อันนี้ฝนมันตกน้ำมันหยดก็ ปิดไว้ก่อน โอเคครับประมาณนี้ ส่วน มีอะไรเสริมเดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดอีกทีนึง วันนี้ขอแค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ